สวัสดีครับผมเกรทตี้มีโชว์วันนี้จะมารีวิวร้านศุจินันท์ข้าวเหนียวมูนนะครับ
ตอนนี้เกตตี้อยู่บริเวณไหนครับ
อยู่ที่ปากซอยรามคำแหง ยี่สิบเก้า ครับ
โอ้ตัวนี้ครับปากซอยรามคำแหงยี่สิบเก้านะครับ นู่นนะครับร้านตรงนี้ครับ ร้านศุจินันท์ข้าวเหนียวมูนนะครับ
ครับ
มีมีขายขนมนะครับ ถุงละยี่สิบห้าบาทนะครับ ข้าวเหนียวถั่วดำนะครับชุดละยี่สิบห้าบาทนะครับ
ชุดละยี่สิบห้าบาท
ค่ะขอบคุณ
ข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียนนะครับชุดละห้าสิบบาทนะครับ
เขา
แล้วก็มะม่วงนะครับ
อันนี้กล่องละสามสิบบาทนะครับ
ครับ
มีขนมชั้นเยอะแยะเลย
สวัสดีครับแม่ค้าครับ
สวัสดีค่ะ
แม่ค้ามีขายอะไรบ้างครับแนะนำหน่อยครับ
อ๋อ ก็มีข้าวเหนียวมูนค่ะ ข้าวเหนียวมูนจะโลละร้อยสี่สิบค่ะ
ถ้าเป็นถุงเท่าไหร่ครับ
เป็นถุงนี้ถุงสามสิบห้าบาทสองขีดครึ่งค่ะ
ครับ
ค่ะร้านนี้ครึ่งโลเจ็ดสิบมะม่วงตอนนี้มะม่วงแพงหน่อยนะคะ ตอนนี้เพิ่งออกก็โลละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
อ๋อเป็นโลนะครับ
แล้วก็หาจะมีเป็นกล่องค่ะ เป็นกล่องละห้าสิบบาท อย่างนี้เป็นชุดค่ะทั้งชุดทั้งข้าวเหนียวทั้งมะม่วงค่ะ
เป็นกล่องใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็จะมีข้าวเหนียวหน้าห่อละสิบห้าบาทค่ะ หน้ากุ้งหน้าปลาหน้าสังขยาค่ะสิบห้าห่อละสิบห้าบาท
มี กุ้งปลาสังขยานะครับ
น้ำกะทิทุเรียนชุดละห้าสิบค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวถั่วดำชุดละยี่สิบห้าบาทค่ะ
ครับ
นี่ก็ขนมพวกทองอะค่ะตระกูลทองทองหยิบเอ่อฝอยทองไม่ขนมทองหยอดค่ะกล่องละสามสิบ และขนมพวกนั้นจะเป็นขนมชั้นขนมเทียนเปียกปูนพวกนี้จะถุงละยี่สิบห้าค่ะ ขนมที่ร้านจะทำเองนะคะ อันนี้จะเป็นมันเชื่อมฟักทองสังขยาค่ะ
ร้านเปิดทุกวันไหมครับ
เปิดทุกวันค่ะตั้งแต่หกโมงเช้าประมาณถึงประมาณสองทุ่มค่ะ
ช่วงนี้ขายดีไหมครับ
ก็ เรื่อยๆค่ะเงียบๆบ้าง
ครับ อาเกตตี้อยากอยากทานอะไรครับ
ครับ
เอาข้าวเหนียวดำชุดหนึ่งครับ
แล้วก็ขนมชั้นครับ
ขนมชั้นแบบไหนครับ แบบเปียกปูนหรือแบบธรรมดาครับใบเตยครับ
ขนมชั้นจะมีใบเตยค่ะ
แบบธรรมดาครับ
แบบใบเตยนะครับ
ใบเตยอ่ะลูกชายหยิบมาเลยลูก
อ่ะ ยก หยิบเลยครับ
ค่ะ ก็รวมเป็นห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะครับ
ค่ะ ค่ะยายแถมสังขยาให้หนูนะ
ครับผมครับ
คุณยายแถมให้นะครับ
ค่ะ
รวมเป็นห้าสิบบาทครับเกตตี้จ่ายตังค์คุณป้าครับ
ครับขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็ให้นำบัตรคุณป้าครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องเกตตี้ฟรีสไตล์และช่องเกตตี้มีโชว์นะครับ
โอเคครับ
คลิปนี้ลงช่องเกตตี้มีโชว์นะครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวป้าไปติดตามจ้า
ครับ โอเคนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ถ่ายทำรายการนะครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ขายดีๆรวยเฮงนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอเคนะครับ เกตตี้บอกลาผู้ชมเลยครับ
ผมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
โอเคนะครับลาไปแล้วลาไปก่อนครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ลาไปแล้วนะครับ ร้านศุจินันท์ข้าวเหนียวมูนนะครับ
อะไรบ้าง
ปากซอยรามคำแหงยี่สิบเก้านะครับ ขอลูกค้าเยอะมากเลยนะครับ ขายดีสุดๆเลยนะครับ
ค่ะห้าสิบห้าค่ะน้องจ๋า